ใจ๊ในช่วงบำรุงฟื้นฟูต้นลำไยโทรมนะครับ บ่ว่าจะโทรมในกรณีไหนนะครับผม สาเหตุใดนะครับเนาะ อย่างเช่น โทรมจากการทำสาร โทรมจากน้ำท่วม หรือโทรมจากระบบรากมีปัญหานะครับผม นะครับ ไอตั๋วน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ หากเฮาพ่นนะครับเนาะ ตางใบหื้อกับน้ำหมักมูล หากเฮาพ่นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ หื้อกับต้นลำไยโทรมนะครับผม ทั้งทางใบและทางดินนะครับผม จะสามารถนะครับ เร่งก๋านผลิใบหื้อต้นลำไยโทรมได้เนาะ แล้วก็ใบตี้ผลิออกมาใหม่นะครับ จะเป๋นใบตี้สมบูรณ์นะครับผม วิธีก๋านใจ๊นะครับผม ก็จะใจ๊น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับผม ประมาณนะครับ 2 ลิตรนะครับผม ต่อน้ำถัง 200 ลิตรนะครับผม พ่นประมาณ 5 ครั้งนะครับผม ครั้งที่ 1 นะครับ พ่นทันทีนะครับผม ครั้งที่ 2 ห่างจากครั้งที่ 1 7 วันนะครับ ครั้งที่ 3 ห่างจากครั้งที่ 2 7 วันเหมือนกันนะครับผม แล้วครั้งที่ 4 ห่างจากครั้งที่ 3 นะครับ ประมาณ 14 วัน แล้วครั้งสุดท้ายนะครับผม คือครั้งที่ 5 นะครับ ห่างจากครั้งที่ 4 ประมาณนะครับ 21 วันนะครับผม นะครับ พ่นประมาณนะครับ 5 ครั้ง ก็จะสามารถทำให้ใบลำไยและต้นลำไยตี้ทรุดโทรมของท่านนะครับ กลับมาฟื้นฟูได้อย่างแน่นอนนะครับผม
เพราะทุกรอยยิ้มของเกษตรกรคือความสุขของเรา ฟองคำฟาร์ม เพราะเราใส่ใจในการปลูก